เออวัวกลับบ้านเนี่ย
เฮ้ย โชกุนนั่นเด็กปูเปล่าวะ
เออว่ะเล่นแม่งเลยมา
เอาดิ
ไอสัตว์อย่าดูกู งานเลี้ยงรุ่นน่ะที่ใกล้จะถึงอ่ะเองอ่ะไปไหมวะ
เออ ก็ไปดิวะ
โอเคครับ
เฮ้ยโชกุนทำไมเอ็งไม่กินวะ
กูอิ่มว่ะ
เฮ้ย โอ้ย
โอ๊ย เอ้ยเอ้าน้องหัวน้องไปโดนอะไรมาวะ
ผมโดนเด็กปูไล่มาครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนรอก่อนเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้รอแป๊บนึงนะ ซ้ำเมื่อไหร่ล่ะไอ้เหี้ย
อ่าอ่ะเอ้ยต่อยขึ้น
เฮ้ยทำไมน้ำโมมันต้องจากไปไวขนาดนี้วะ ไม่ได้ละแค่นี้ต้องชำระ
วู้ไม่ยอดยาหยีจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ บ่อยๆเลยโอเคไหม เก็บของดีกว่า เออ
เฮ้ยยิงกูทำไมอ่ะ
เออ แล้วมึงเคยรู้บ้างปะล่ะ สิ่งที่มึงทำกับตากูพวกกูอะไรอย่างเงี้ย มึงเคยรู้บ้างปะล่ะ ว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหน ตากูโดนลูกหลงจากพวกมึงนี่แหละ มึงก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ เคยขอโทษกูบ้างปะ กูขอถามมึงจริงๆเหอะมึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ป่ะไวะไอ้โชว์
เออกูก็เคยแบบ แต่ครั้งนั้นกูห้ามไม่ทันอ่ะ
เอ้ย ไปไกลๆไป
เออแล้วแต่มึงแล้วกัน
เย้ย เพื่อนส้นตีนเหี้ย
มึงก็
ทรมาน กับรักที่ฉันทำทุกอย่างแต่สุดท้ายคือการร่ำลา ทรมาน จบแล้วไม่เหลือเลยสักอย่าง และสุดท้ายคือทรมาน โอ้มันช่างมืดมนเหลือเกินโลกของฉันมันพังทลายเธอก็เสีย เธอต้องลา แล้วก็หายไป โอ้ไม่ใช่มันทรมานวันสุดท้ายที่เธอบอกลา คือสุดท้าย อยู่ฉันก็เหมือนตาย ปล่อยฉันให้เหมือนตายทุกอย่าง ศพที่ไร้วิญญาณไม่มีแสงสว่างดังเดิม สุดท้ายก็เหมือนตาย ปล่อยฉันให้ทุกข์ทรมาน อยู่อย่างไร้วิญญาณโลกฉันหนาวเนิ่นนานเหลือเกิน โอ้ไม่ช่างมืดมนเหลือเกินวันสุดท้ายที่เธอต้องลา โอ้ คือวันสุดท้ายที่หายใจ โอ้มันช้ำมันทรมานวันสุดท้ายที่เธอบอกลา คือสุดท้าย อยู่ฉันก็เหมือนตาย ปล่อยฉันให้เหมือนตายทุกอย่าง ศพที่ไร้วิญญาณไม่มีแสงสว่างแต่เดิม สุดท้ายก็เหมือนตาย ปล่อยฉันให้ทุกข์ทรมาน อยู่อย่างไร้วิญญาณโลกฉันหนาวเนิ่นนานเหลือเกิน อยู่อย่างทรมาน ในโลกที่หนาว มันเหน็บหนาวอยู่อย่างคนที่ตาย อยู่อย่างทรมาน อยู่ในโลกที่หนาว
โปรดติดตามตอนต่อไป จบละ
น่ะ